โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ นี่กับฮีโร่ Draconis นะทุกคนหรือมังกรนั่นเองนะ นี่ฟาร์มป่านะฮะเตรียมไอ้เหี้ยมันหายป่ะพี่มันมาหาผมเปล่าวะ
ไม่มันกลับบ้านมันไปรี
โอเคโอเคโอเค
มันโล มันเจอกู
คือทันเดอร์ตัวเดียวมันเอาไม่ไหว
ปังตายทั้งคู่อ่ะ เออปังตายทั้งคู่อ่ะ
ปังตายทั้งคู่เลยว่ะ
เออปังตายเลย
นี่มีคนบอกอยากให้ผมสอนฟาร์มมังกรนะผมบอกว่าไม่รู้จะสอนยังไงทุกคนก็แค่คือหนึ่งวอลรองเท้าแค่นั้นแหละแนะนำแค่ว่าออกรองเท้าแล้วก็ วิ่งยิงวิ่งยิงเอา ที่มันจะแบบวิ่งไม่ทันเรานะจะได้ตีเรายากๆดูล่างรุนจริงรัวๆ
ให้กูทำนายรุนปะล่ะ
ทำนายอีกแล้วอ่ะถึงทำนายไปผมก็ลงไปตัดข้างล่างไม่ได้แล้วพี่
เออ โอเคกูสบายใจแล้ว ผมมีอันตีผ่าลาดนะหาเลย
มินตีพาราสปะ
ทุกคนได้ยินเขาก็สบายใจไงเนาะ คือกูตั้งใจจะลาดไง
รอดูเลนล่าง ด็อกเตอร์ support เหรอวะนะ หรือว่ากันเล็ด
ไม่รู้มัน
อันนี้ก็เปิด EDM
ฟังเพลงตืดดีจัดเลย บอกแอดซิดก็พอไม่ละ
เฮ้ยอาซิดพอ
พูดเล่นกูพูดเล่น กูไม่ใช่คน ใจร้ายไส้ระกำกันนะ
ตามไปก่อนพี่กูยังไหวอยู่
กูชิวกูชิวกูชิวเลยกูชิวเลย
เอ้ยมันจะใส่พี่อีกแล้วเหรอ
มันจะแย่งคลิปป่าพี่อะดิเนาะ
เอาพี่แตกไว้เอาไปละผมวิ่งมา
หมดแล้วเด
มีอะไรบ้างมาช็อตสักทีสองทีมา
ได้สกิลหนึ่งได้สองที
ว่าหลังป้อมไปแล้วไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงเอ้ยเราจะไปเดินใส่ดิเอ้ยพี่กูเอาสุดอ่ะลุยเลยงั้นนะ ทีหนึ่งปุ้ม ไอ้เหี้ยป้อมไม่ออกอีกทีว่ะ ได้ผมได้นี่ละ
คนดิคนดิ
ผมแทงอยู่
เจอกัน
เยี่ยไม่ทันว่ะพี่
ขอให้มึงโชคดี ขอให้โชคดี
ไอ้วาปะโอ้เต่าเรียบร้อย
เต่าไปบน เต่าไป
แต่บลูแม็กตายแล้วข้างล่างมันจะบวกว่ะ ไอ้เคียด็อกก็น่าตายว่ะ กูจะไปออนไลน์เลยดีไหมเนี่ย ตายด็อกตาย เฮ้ย FC พี่มันเอาเรื่องว่ะ
เออ
ไอ้อะไรนะวัชรินนะ
มัน แบกรับความหวังพี่ไว้ได้ก็ถือว่าโอเคแล้วละผ่านแล้วผ่านโปรผ่านโปรแล้ว
วัชริน 07
ไอ้หมอนี่ผ่านโปรแล้ว
มี warp ซ้อนอยู่เลย
กูไม่เตะ
มันตี30วิไม่มีคน warp ไปนะใครนะ FC พี่อ่ะ
เพื่อนพี่เพื่อนพี่ FC พี่
ไม่มีอันเตียแต่ damage น่าจะพออยู่เหลือๆอยู่
ผม warp ลงเลย เอ้ยตายเลย
อูล้านเลย
โอ้ยตายเลยเออ กูมากูได้เวลไหมเนี่ย
ดีมากเด็กเด็ก
หัวใจคอไม่ดีเลย
เลื่อนถูกจ้า
เอาป้อมบนไหมเยอะนะป้อมบนไปเยอะไหม
หาย เก้ามองละ ทำไมกูติ๊กเสียงนักคอมไว้ทำไมแม่งเป็นแอนนาคนชื่อไม่ถูก
<laughs> มาไปออกอันนา
<laughs> ทำไมไปออกหวยไปออกล็อตนู้น อ้าว สู้เลย
ผมโดนใบ้วะ
ยอมตายให้ดินกบหน้าไว้
ว่ากูขอตีอีกทีไม่ได้หรอวะ บึ้ม เฮ้ยมีสิทธิ์ตาย
ให้ลูกไฟบินตามอยู่มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น
มีลุ้น ไม่ตาย
นานไปละไม่
อัพบินมาแล้วเวลหนึ่ง เวลหนึ่งมังกรจะเป็นการเป่านะทุกคนอันนี้ก็สร้างแถวเป็นเวทนะฮะ เผาติด skill 3ด้วย skill 2ก็บินนะไปที่ป้อมของเรา ถ้าเป็นป้อมศัตรูคือต้องมีกระทาฟ้าก่อน แต่ป้อมศัตรูต้องพังด้วยนะถึงจะบินไปได้ถ้ามีทาฟ้า skill 3ก็เป็นเผานะทุกคนแต่ว่าบวกกับเปอร์เซ็นต์ damage ของเรานะอัน skill 3นี่เป็นกายภาพนะไม่ใช่เวทนะ ที่เขาเล่น spell กันก็คือมันจะติดแค่ skill 1นะไม่ได้ติด skill 3 ulti ก็สร้างปล่องภูเขาไฟนะ บินไปก่อน จะลดเปอร์เซ็นต์การรีเลือดนะ แตกหนึ่ง เอ้ยวันพันแล้ว โอ้แถบกูยังมาไม่ถึงเลย พอเรา ulti skill 2เรามันจะรี cooldown เลยนะสามารถบินขึ้นไปได้
เอาผู้เดาอ่ะ13
มันจะเอาวิท โอ้โหถ้าวิทตันโดนด็อกนะอาจจะตายอยู่ โอแท็บพี่มา ไฟร้ายน่าจะตายหรือเปล่า ไม่ตายป่ะ พี่มีเตีย
ใช้ช่วยไปแล้วเลย
เรียบร้อยเตา โซแท็บใส่กู ตายแล้วกลับบ้านเลย ผมจะเล่นสายแรงให้ดู สาย skill 3เผาแบบเผาตายแน่
สายแลน อะไรนะสายแลน
สายแลน
ทันคอมึงเหรอ
เพราะ skill 3เราเนี่ยทุกคนมันจะบวกกับ damage ของเราด้วยนะยิ่ง damage เราเยอะก็เผาแรง
อย่า
โอเทสรอเลยวะกูล่อให้เดี๋ยวเขาอยากได้
มีแล้วสลับเลนแล้ว
มันไม่อยู่แล้วเนี่ยด็อกอะ
ล่าง
เจอด็อกเตอร์ไปไหน
ไปแล้วมั้ง เราบนดีกว่าพี่ปะ
ไม่ได้เป็น
แต่เหมือนผมต้องไปซ้อนล่างแล้ว ตายไปไม่รู้ ตาย
เจอกูตัด
เจอไฟไหม้ไปดิ
ขาไว้
เรียบร้อยเจอดาบแอคเคิร์ดกูหวดเอ้ยมีเอลเดอร์ด้วยแอคเคิร์ดกู เส้นทางไอ้ carry มันได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างนั้นน่ะ
อืม
มาแล้ว item ลับ สิ่งที่ทำให้ skill 3ผมมันโคตรรุนแรงทุกคน
เจ้าเกาะกูว่าชัวร์
แน่นอน
ทีนี้แม่งบ้า
เล่นสายแบบพวกเอลเดอร์หน้ากากเจาะเกาะแม่งเลย อ้าวเฮ้ยมี rune เกมนี้เขามีบูทแวกอ่ะเดี๋ยวเขาน่าจะ รีบเอาของ ก็ตรงนี้เจอบูทแวกบ่อยอะพี่ normal เจอไหม
ทุกตา ของสูงอะทุกตา
เล่นกันจัดเลยอะ
Regeneration.
กลางเยอะว่ะ
หาเวลก่อนหาเวลก่อน
มันบิงกันอย่างวะ
3 4กลาง4กลาง4
มันทรงๆจะเอาไอ้เกคิปเปอร์เนี่ย
มีผ่าให้มีผ่าเติมแล้วเม
ผมไม่มีอันติ แม่งบ้า4ตัว ตายไหมไม่ตายปะ
พี่คิมเขาเพ้ออะไรวะนนท์กูอยากรู้ว่ะ
อยู่นอกสายตา <laughs> ก็พี่ไปส่งเพลงเขาก่อนไม่ใช่เหรอทีแรกอะ
ได้พีเค พีเคนั่งเล่นงาน
ตายใช่เนาะ ไฟไหม้
เฮ้ยติดดับแสงอะ ด็อกเตอร์ไปนะมันตั้งท่าอยู่มันตั้งท่ามันตั้งท่ามันตั้งท่าอยู่
ให้มันพุ่งมาให้มันพุ่ง สโลว์ให้ดูสโลว์ให้ดูกูสโลว์ให้ดูให้มันพุ่ง
เฮ้ยเตามาพี่ผมวิ่งไปผมกำลังไป
ไม่ น่าพุ่งมาคนเดียวแล้ว กูไป
ผมมาเพื่อนมา
มึงให้กูลอยแล้วเหรอ
ไม่รู้อยากล่อเวลาเมียเคิร์ดอะ เฮ้ยมันล่อพี่แล้ว เต่าตายแล้ว เอ้ยด็อกเตอร์ตายก่อน เล่นในติพี่ไว้น้อง
ตบกู
ตาย ด็อกเตอร์ตายด็อกเตอร์ตายพี่ไม่ต้องห่วงด็อกเตอร์ไม่รอด
ไอ้นี่มันบอกอีกแล้วคนอีสานอธิบายที
คนอีสานอะไรอีกแล้วเซิร์ฟเน่าทีคนอีสานกูผิดอ่ะ
เออ เหมารวมไปหมดไอ้พวกนี้แม่งเลื้อนเนี่ย
เอ้ย ตาย
บ้า นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
สวย
The Hellboy have destroyed a Legion Tower.
กลับบ้านก่อนไป
หายแล้วนั่นเหรอ
เฮ้ยแอคเคิร์ดมันมาหน้ากากแล้ววะพี่มันจะทำคอนตันแล้วนะ
รถเกาะ มึงขาดรถเกาะไอ้นนท์
อะไรนะ
รถเกาะ
ผมมาเหรอ
ด็อกเตอร์แดกเห็ด
ด็อกเตอร์แดงเหตุวะ
เขาเป็นมาริโอเหรอ
เออ
น่าจะใช่
เอ้ยมันบีบบล็อกให้ฟังวะ เฮ้ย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  ตาย
You know me? Killing Machine!
หน้ามืด แล้ว
บวกได้นะเพื่อน
พี่มาไงน้องตาย
I'm the real one solo double
โซเฮ่เฮ่
ตายเอาให้มันติดนะพี่ตาย
ติดแรงมึงโดน skill 2กูเต็มๆเลยมึง
อ๋อเหรอนึกว่าแบบดาบแสงตาย
เออ ลงกลางหัวเลย
อุตส่าห์แดกอินวิทมาแม่งเดินกลับหมดเลย
กลัวกลัวปีศาจร้ายมา เอ้ยปีศาจร้ายกูตื่นขึ้นแล้วนะ
แม่งเบียวเลย
อ๋อมันเอาเบเฮมาบึ้มเกฟนี่หว่า
กูจะรู้อ่ะ ส่งเพลงไอ้เพลงนี้ไปนะไม่รักไม่ต้องบอก
เอ้ยขอรู้นะว่าเพื่อนคุณล่าง
อะไรวะ
หมดนะ
กันแล้วเพื่อน
กำลังไปกำลังไปวิ่งมาวิ่งมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ เอาไม่เลี้ยวมาหากู ตายหนึ่ง
หัวหมูตะลวงฟานโกลันเตาเพื่อนรักทำไมมันชอบออกมุมนี้ตลอดกูไม่เข้าใจโกลันเตาเพื่อนรัก
เออตายอีกหนึ่ง
Who's on top now?
น้องกู
เอ้ยเพื่อนบิง
ได้มวยจีนปีขาดแล้ว
มาช่วย FC พี่อ่ะ
เด็กมันอยากโดนว่ะเด็กมันอยากโดนเดี๋ยว
มันเอากูไปแล้ว
เด็กมันอยากลองของ
มันอยากลองของสำเนียงเหมือนเคโทษนะ เอาวะเด็กมันอยากลองของวะเฮ้ยมึงทำได้ไงวะ
เด็กมันอยากลองของไอ้เหี้ย อยากจะมีคลิปที่สองที่ได้ลงด้วยอ่ะ
ไม่ใช่กูแล้วล่ะ
เฮ้ย
เอ้ยแต่ว่าคลิปแรกอะเราชนะนายนะ
เฮ้ยเขาชนะวะพี่เกมไหนวะ
เดี๋ยว เกมนี้เดี๋ยวขอไปหาก่อน
โอ้ไม่ต้องแล้วช่างมัน กูลงไป 2-3 พันคลิปมึงไม่นั่งหาบ้าเปล่า กูรอมึงไหวเออ
แล้วมันก็จะแบบมาเม้นอ่ะผมเองครับเกมคีปเปอร์ไปเม้นคลิปนั้นนะ
เออ ลงคลิปคนละพันกว่าบวก มึงไปนั่งหา
แต่ เขา
ตาเหลือกอะ
ไม่เคยเจอผมใช่ไหม
ไม่รู้
อาจจะไม่เคยเจอก็ได้ไอเชี่ยวิทเลกูก็เล่นขวด
กูก็เล่นขวด ขวด4ทีมอะ
ขวดสี่
ระบาดแล้วเนี่ย ระบมทีเนี้ยระบม
สเปลอะไร
ทีนี้โดนละมึงระบม
ไปบนจะมีเรื่องวะ ผมต้อง BKB ต่อ
แต่เกิดลุยเพื่อนลุยลุยไปไปบ้าบ้า
ไปล่อไปล่อไปล่อ เฮียจะล่อด็อก แต่วิทโดนล่อ
เริ่มมีกลิ่นแล้ว
ระบม
ตาย วงแตก
ระบมเลยโดนพวกกู
วิ่งหน้าโดนเบเฮมากแล้วเหรอ
กลาง
เฮ้ยลงมาครึ่งหลอดอะ
เริ่มหายไปไหนวะ
Come back ดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยทันเดอร์กูเปรี้ยวตีนจัด เจ็บปางตายอะไอ้นั่นอะ พี่กูโดน ใครอยู่ใกล้ตีหมดตอนเนี้ย
ช็อตหมดไม่สน
เต่ายงหลังอะพี่เต่าโดนวิทปะหรือวิทกูโดนเต่า
ช็อตหมดกูไม่สน
ไม่มีอันเตีย ตาย
ระบมระบมระบม
เฮ้ยเพื่อนช่วยพี่อยู่
ว่าเข้าไป คิดว่าอู้เป็นตู้ ATM
ระบม
เออสวยเฮ้ยทันเดอร์กูเอาเบื้องลื้อไปเลยตายหมดหมดหมด
ระบม
บางที
รูล่างนนรูล่างไหม
เกมมันจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
รีเจนอะรีเจนรูล่างเป็น
ไม่อยากได้ regen อยากได้ double อะได้ไหม
รีเจนรีเจน
เฮ้ยขอ double เฮ้ยได้แยกล่างว่ะ
เนี่ยล่าง
ได้อยู่ได้อยู่ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่
แทงหัวออกก้อยอะกูบอกเลย มีแสนหมดแสน
เฮ้ยยังไงตรงกลางเดี๋ยวพี่อยู่ใกล้ๆนะน้อง
มีผ่าน
The Hellboy have destroyed a Legion Tower.
ถ้าโดนแค่ตะโกนเรียก
ครับรอ skill cooldown เสร็จ
กูพร้อมอาละวาดแล้วตอนนี้
เกมนี้แบบเอาเรื่องจริงๆ
เฮ้ยมันเข้าแล้วไอ้บีดบ๊อบพี่มันเข้าแล้วมันตายแล้ว
เฮ้ยถ้าทางจะไม่มีแล้ว
ไม่ถึง
แหมมันจะหอมฉุย
ตาย เอามันตายได้ไงโล่ไอ้เคิร์ดแตกเหรอ
น่าจะใช่
แต่ไฟแรงมากอะบวก 25% พลังโจมตี damage 200นี่บวกเท่าไหร่เนี่ย70ไหม
200
damage 200
ก็ประมาณ30 หน่วย
50
ไม่ถึง
50ไหม ไม่ถึงเหรอคือถ้า100มัน 25% มันเท่าไหร่25
3
25 4 100
ก็
มันก็ต้อง
ประมาณ 10 20นิดๆก็ประมาณ40นิดหน่อยหน่อย 40หน่อย
ประมาณ 40 50ประมาณนั้น ก็คือมันบอก20บวกกับ25พลังโจมตีก็ไฟเผาวิน่าจะวิละประมาณเกือบ100
ต่อวินะ ไม่รวมตอนอันติภูเขาไฟด้วย
มันตีเผาอีกรอบ
ไม่เผาตัดเลือดเลย
เฮ้ยแครี่เราโดนปะ
เด้ง
วิทลุยช่วยเพื่อน สวนไอ้เคิร์ด ulti สวนเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย ไอ้เคิร์ดกูซอยกูก็ซอย
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่
โอ้ยมัน ulti ใส่ ตีเท่านั้นตอนนี้ดูดเลือดสู้ ดูดเลือดสู้
เออตาย
เกือบตายเฮียวาร์ปเลย
อย่างเงียบสิ ว่าจะคอไม่รีเลยอ่ะ
นั่งก็อย่างเงียบสิโอ้ใจคอไม่ดีเลยอะ
ไอ้ยาพระถังชังจังช่วยด้วยโดนกู
เฮีย ออกเสียงแอนนาใช่
กดนะคอมได้แอนนาไง
มาแล้วว่ะพี่ double ที่ผมใฝ่หา พี่ทำหน้าที่ล่อให้น้องชายได้ปะ
กูอีกแล้วอ่ะ
แต่ไม่มี ulti นะแต่มี BKB อะเล่นได้
ถ้ากูตีของทิ้งอ่ะไม่มีของวางของไว้
ยา คือถ้าพี่ตายก็ ผมจะเอากลับไปให้เต็มที่เลยสัก3ตัว
ได้กูมึงตามไม่ทันนะ
เอ้ยอย่าลึกไปยืนตีป้อมปกติดิผม พี่ลึกเกินน่ะ
ก็รอมากูผิดอะไร
ไม่แล้วผมไม่มีอันติด้วย
ได้เล่นต่อแล้วเล่นต่อ เล่นต่อแล้วเกมมาแล้ว
เด็กๆไปน้อง
โอ้ยมีอันติอ่ะ
ระบม ไม่มีอ่ะกูนึกว่ามี
ไม่มีก็ไอตอนที่พี่เข้าไปผมไม่มีผมบอกอยู่ไม่มีอันติ
เลยรอให้ ระบม
ถ้ามีไหมก็หมดคอก
เกมมันจะนานนิดนึงมันจะได้ยื้อน้อยมัน23 นาที
อ๋อคือมันเป็นแผนนะเป็นแผน
มันไม่เล้าใจ
ผมก็บอกว่ามี double มี BKB ด้วยเล่นได้อยู่แต่ไม่มี ulti นะ
ล่าสุดในดิสกู
ไอ้เหี้ยเห็ดไปไหนหมดอะ
FC กูกินหมดละแปลเป็นมาริโอละ
กินคนเดียวเลย
ไม่แบ่ง
ดูบนพี่ตาไปยัง
ยัง ไม่ได้ไปเลย
ไปดูกัน อยากได้ double แก้มือโหเสียดายเฮียทุกคนเมื่อกี้พี่นุกูรีบ สติไม่มี
อ้าวมึงไม่พูดอ่ะเข้าไปถึงนู่นแล้ว
ผมพูดแล้วพี่ไปฟังในคลิปนะ
มันไม่ได้ยิน
ผมบอกว่าพอเล่นได้พอเล่นได้แต่ไม่มี ulti นะพี่อยู่มึงทันกูปะล่ะ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วมึงช้ามึงช้ากูไม่ผิด
แล้วพี่บอกมึงทันกูปะล่ะแล้วก็เดินเข้าไป
กูไม่ผิด
ตอนนี้มีวอล์ก ไอ้เคยกูซอยของแล้ววะ ไอ้นี่เคยแบบนี้สงสัยกูว่าคนดูขอกูต่อเนี่ย พี่ขอให้คือสายตีอย่างนี้บ้างพี่ กูเตรียมตัวเล่นเลย
มึงว่าล่างจะโดน
ใครถือนะ เอ้ยให้มังกรผู้นี้ถืออย่างนั้นเหรอจัดไป
ทำไมเวลามังกรตายมันเป็นเสียงจีนพ่ออะไรสักอย่างหนึ่งอะเป็นปะ
มึงลีลาบ้างกูเก็บแล้ว อะไรนะ เดี๋ยวก่อน FC พี่บวกอยู่ หน้าแหก พี่เมียนติปะเต่าจะตาย
โซโล่คิว
ซ้ำมึงนั่นบ่ขี่ดัง
กูฆ่า
บักกูขี่
อุ้ยเกือบ
ทันเดอร์ดิ
เอ้ย
ตายแต่ไม่ตาย เมื่อกี้พี่ว่าอะไรนะ
ทันเดอร์กูโดนกูฆ่ามึงคิดเอาเป็นคิดว่าไงอะ
ด็อกเตอร์
กูฆ่าเลยทันเดอร์โดนกูฆ่าเฉย
อ่ะอันนี้เขาเดินมาทำไมนะ เขากดเหตุแล้วเขาเดินออกมา
เจตนาโยนเกม เจตนาโยนเกมวะ
ส่งแบนเลย เห็นไอ้เคิร์ฟมันตีแล้วมันเล้าใจจริงๆเลย มึงไม่ต้องดึงกูขึ้นมาหาเลย
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
กูจะแทงให้มิดเลย นะเขาเอาของออก
The Hellboy have destroyed a Legion Tower!
ยังมีแบ็คอยู่ เบเฮบึ้มอย่างวะ
ต้องลอง
สวย
Legion Barrack has been destroyed! Legion
ครึ่งหลอด
Destroyed!
เอ้ยเขาจีจีแล้ว เอ้ยโดนสองทีไปไงโอ้โหเกือบตาย อุบอยู่ในบ่อกันหมดเลย
ที่เดเบิล
Perfecto! Again and again and again!
มันอยู่ในบ่อกันแล้ว ถ้าวิเศษทันนะไปทีหนึ่ง โอ้ไฟไหม้ดูไฟไหม้ โอ้แรงอยู่แล้ว
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
เมเฮน่าจะมีบึ้มแล้ว แต่เกมน่าจะจบลงแล้วนะดูจากทีมนู้นที่เขา อุบอยู่แต่ในบ้านนะแต่เขาก็ไม่คอนนะ ไม่ทันว่ะ ไปเก็บไปลุยเองเลยเพื่อน กูไม่ทันมันหรอกไม่มีบิงมึงไปเลย
หัวหมูทะลวงฟัน
เฮ้ยมันเอาพี่ว่ะ อ้าววิสเลทันไงเรียบร้อย โอเคทุกคนเกมนี้ Draconis นะประมาณนี้ผมก็ฝากกดไลค์และ subscribe
เอ้ยเพื่อนทันเดอร์อย่าลืมเอาคลิปกูไปลงนะเพื่อน
เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยเกมนี้ก็มานี้ไปแล้วบายครับ